โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มมาเลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำเจาะใส่แดงคำคมคมเหลือง น้องอย่า โกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งละหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อ
ครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับในเครือ SCB รุ่งเรืองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมลูกค้านะครับนำสินค้ามาส่งให้นะครับ เป็นยกร่องครับขนาดเมตร80
เอา
by 22 นะครับ
ตัวใหม่ก็ได้พี่มัน ส่งมานี่เลย <laughs> ง่ายดี
เป้าหมายปลายทางที่นี่นะครับ จุดที่นี่ก็คือพิษณุโลกนะครับผม
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของพี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับผม
อ๋อจ้ะ
พี่อู พี่อูนะพี่อูนะครับ เป็นเจ้าของนะครับอันนี้คือไปทำเกี่ยวกับไร่มันใช่ไหมฮะ ไปยกร่องมันนะครับยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณพี่อู่มากนะครับ
อ๋อ
ที่อุตส่าห์เมตตานะครับติดตามถามซื้อนะครับ
ใช่เพราะมันกระทันหันไง
สินค้าเราจาก SCB รุ่งเรือง
ใช่เพราะมันกระทันหันไง
ก็ระยะทางพอสมควรนะครับแต่เราก็ยังผูกพันกันนะครับเป็นลูกค้าต่อกัน
เพราะขนส่งเขาก็ต้องรีบมาถูกไหมล่ะ
ถ้ามีโอกาสต่อไปก็ยินดีรับใช้นะครับพี่อู่นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
อ๋อเติม